สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ในวันนี้ทางพรรคประชาชนนะครับ จะได้แถลงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อห่วงกังวลและข้อเสนอแนะ ที่ทางคณะรัฐมนตรีนะครับได้มีการเห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกาโครงการอนุรักษ์และดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติภายในอุทยานแห่งชาติตามมาตรา หกสิบสี่ ของพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และร่างพระราชบัญญัติกฤษฎีกาโครงการอนุรักษ์และดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือเขตหวงห้าม ล่าสัตว์ป่าตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับซึ่งได้มีการอนุมัติไปเมื่อวานนี้นะครับในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ซึ่งทางพรรคประชาชนนะครับในฐานะฝ่ายค้านที่ทำงานติดตามและตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลมาตลอดเรารู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก ที่รัฐบาล เพิกเฉยต่อเสียงเรียกร้อง ของพี่น้องประชาชนนะครับในเขตป่าอนุรักษ์และก็ภาคประชาชนซึ่งก็ได้มีการคัดค้านการเห็นชอบในร่างพระราชกฤษฎีกาทั้งสองฉบับเนี่ยมาตลอดเวลา ซึ่งเหตุผล ในการคัดค้านของภาคประชาชนนะครับทางพรรคประชาชนเราได้มีการแถลงไปแล้วซึ่งก็เป็นข้อห่วงกังวลในเรื่องของกระบวนการ และก็เป็นข้อห่วงกังวลในเรื่องของ ตัวเนื้อหานะครับซึ่งในส่วนของรายละเอียดของตัวเนื้อหานะครับผมจะให้ทางสสเล่าฟังนะครับให้ท่านได้สรุปชี้แจงต่อพี่น้องสื่อมวลชนครับเชิญครับ
เราฟังบดินทร์สกุลนะครับเลขานุการคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ในส่วนนี้นะครับพรรคประชาชนเราได้ ติดตามเรื่องนี้มาอย่างใกล้ชิดแล้วในชั้นกรรมาธิการนะครับเราก็ได้มีการเชิญ ทั้งส่วนราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็คือ กรมอุทยานนะครับและสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกามาชี้แจงรวมทั้งยังได้ เชิญแล้วก็ขอหนังสือชี้แจงเสนอแนะนะครับจากองค์กรอิสระก็คือสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับนอกจากนี้ก็ยังเชิญผู้แทนภาคประชาชนและชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบมาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงและข้อเสนอแนะต่อ การจัดทำร่างกฎหมายฉบับนี้ด้วยนะครับ เมื่อวานนะครับวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมาหลังจากที่ คณะรัฐมนตรีได้มีมติเสร็จแล้วนะครับผู้แทนรัฐบาลได้ออกมาแถลงซึ่ง เน้นย้ำอยู่ในสองเรื่องซึ่งผมคิดว่าเป็นสาระสำคัญนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือรัฐบาลแถลงว่าพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้นะครับ ไม่ตัดสิทธิ์ของประชาชนในการพิสูจน์สิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินซึ่งมันเป็นคนละเรื่องกันนะครับ การพิสูจน์สิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินกับการ รับรองสิทธิการอนุญาตให้ใช้ประโยชน์ที่ดินในเขตอุทยานมันเป็นคนละเรื่องกันนะครับแล้วเรื่องนี้มันเป็นการ ชี้ทางที่นำไปสู่ทางตันนะครับเพราะการ พิสูจน์สิทธิตามประมวลกฎหมายที่ดินเริ่มต้นที่จะต้องมีก็คือเอกสารสคหนึ่งนสสามอย่างนี้เป็นต้นนะครับและยังติดเงื่อนไข ตามกฎกระทรวงฉบับที่ สี่สิบสามทับสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ด้วยนะครับที่ห้ามมิให้มีการออกโฉนดนสสามให้แก่ที่ดินที่เป็นภูเขาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น การแนะนำให้คนเนี่ยไปพิสูจน์สิทธิตามประมวลกฎหมายที่ดินนี่จึงเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับ ประการที่สองก็คือ แถลงว่าร่างพระราชกฤษฎีกานี้ใช้บังคับกับหกพื้นที่เท่านั้นนี่เป็นคำชี้แจงที่ยังคลุมเครือนะครับเพราะปัญหาก็คือว่า แม้ว่า มติครม.ที่ผ่านร่างพระที่ที่ให้ความเห็นต่อร่างพระราชกฤษฎีกานี้นะครับจะแนบท้ายมาที่หกแห่งนะครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับ สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการการที่ดินนะครับว่า ให้รัฐบาลดำเนินการ ประกาศโดยใช้แผนที่ที่ได้จัดทำขึ้นภายในสองร้อยสี่สิบวันเนี่ย แนบท้ายไปก่อน แล้ว ถ้าที่ไหนที่ได้มีการ มีปัญหาก็ค่อยมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงกันในภายหลังอย่างนี้นะครับคือ ในเมื่อคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยให้ความเห็นเป็นแบบนี้แต่ว่า รัฐบาลแถลงว่าใช้บังคับกับหกพื้นที่ทีนี้คำถามที่ผมคิดว่ารัฐบาลจำเป็นต้องชี้แจงให้ชัดเจนก็คือว่า พระราชกฤษฎีกาที่กำลังจะออกนี้จะใช้บังคับเพียงแค่หกที่เท่านั้นอีกสองร้อยสิบแปดที่ ไม่มีผลใช้บังคับเลยนะครับหรือ จะมีผลใช้บังคับทั้งสองร้อยยี่สิบสี่ที่แต่เบื้องต้นใช้บังคับเพียงแค่หกที่อีกสองร้อยสิบแปดที่รอแก้ไข แก้ไขเสร็จเมื่อไหร่ค่อยนำมาบังคับใช้ต่างกันอย่างมากนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ปัญหา ในเนื้อหาของร่างพระราชกฤษฎีกานี้นะครับมีสองส่วนนะครับคือส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนที่ได้รับผลกระทบในการ จัดทำร่างพระราชกฤษฎีกานะครับ ในการรับฟังความคิดเห็นรับฟังความคิดเห็นในทางออนไลน์นะครับและมีการจัดประชุมทางออนไลน์ซึ่งประชาชนที่รับผลกระทบไม่รู้แล้วก็ไม่มีส่วนในการให้ความคิดเห็นนะครับประการที่สองก็คือ ในการ ออกพระราชกฤษฎีกาไม่ได้จัดทำแผนที่แนบท้ายให้ครบถ้วนตามที่ มาตรา หกสิบสี่ และมาตรา หนึ่งสองหนึ่ง ได้บัญญัติเอาไว้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องความชอบด้วยกฎหมายนะครับว่าการออกพระราชกฤษฎีกาที่ไม่ได้เป็นไปตาม ข้อกำหนดของกฎหมายแม่บทจะเป็นกฎหมายที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับประเด็นต่อไปก็คือ มีกำหนดระยะเวลา ยี่สิบ ปีนะครับ ซึ่งตัวมาตรา หกสิบสี่ และมาตรา หนึ่งสองหนึ่ง กำหนดว่าการอนุญาต ให้มีกำหนดคราวละ ยี่สิบ ปีนะครับ แต่พระราชกฤษฎีกาในสองฉบับนี้กำหนดว่าเมื่อครบ ยี่สิบ ปีให้สิทธิสิ้นสุดลง สองเรื่องนี้ต่างกันนะครับ ประเด็นต่อไปก็คือ เนื้อที่ที่จะอนุญาตครอบครัวละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่นะครับ และ หรือในกรณีที่เป็นครัวเรือนได้ไม่เกิน สี่สิบ ไร่นะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็ไม่ได้สอดคล้องกับข้อเท็จจริงนะครับ เพราะว่าในทางปฏิบัติแล้วหลายๆกรณีนะครับครอบครองที่ดินเกินกว่าจำนวนนี้ โดยเฉพาะที่ดินที่เป็นไร่หมุนเวียนที่ดินแปลงรวมนะครับ มีพื้นที่เยอะกว่านี้จำนวนมากนะครับ แล้วก็สิทธิที่ได้มาไม่สามารถสืบทอดเป็นมรดกได้ เรื่องนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตราที่ สามสิบเจ็ด นะครับ ที่บัญญัติว่าบุคคลย่อมมีสิทธิ์ในทรัพย์สินและการสืบมรดกนะครับ การที่กฎหมายระดับรองออกกฎหมายมา ขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญ อันนี้น่าจะเป็นกฎหมายที่ไม่ชอบนะครับ นอกจากนี้ยังขัดแย้งกับมาตรา หกสิบสี่ และมาตรา หนึ่งสองหนึ่ง ดังกล่าวข้างต้นด้วยนะครับ ประการสุดท้ายที่เป็นเรื่องที่สำคัญก็คือ ห้าม อนุญาตให้มีการก่อสร้างอาคารโรงเรือนได้และนะครับ ให้สูงไม่เกินสองชั้น และต้องใช้เพื่อการอยู่อาศัยหรือทำกินเท่าที่จำเป็นแก่การดำรงชีพเท่านั้น ปัญหาก็คือว่า อะไรคือจำเป็นแก่การดำรงชีพนะครับ สร้างบ้านที่เป็นปูนได้ไหมนะครับ สูงไม่เกินสองชั้น ถ้าในกรณีที่อยู่ในพื้นที่ต้นน้ำพื้นที่ลาดชันก็อาจจะมีเหตุมีผล แต่ก็ยังมีพื้นที่ชุมชนในเขตอุทยานอีกจำนวนมากนะครับ ที่เป็นพื้นราบนะครับ อย่างเนี้ย อาจจะสามารถที่จะสร้าง สามสี่ ชั้นได้ เพราะว่ามันเป็นพื้นราบไม่ได้เสี่ยงต่ออันตรายอย่างนี้ครับเพราะการไปห้ามสิ่งเหล่านี้มันจึงไม่ได้สอดคล้องกับสภาพของพื้นที่นะครับ แล้วก็อีกข้อห้ามหนึ่งก็คือ ใช้ว่าห้ามมิให้ใช้เพื่อวัตถุประสงค์อื่น ยกตัวอย่างเช่นโรงงานและโรงแรม นี้เท่ากับเป็นการห้ามไม่ให้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน คนที่อยู่ในอุทยาน เกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีอาชีพทำการเกษตรนะครับ อย่างเช่น ปลูกมันนะครับ ปลูก พืชผักเมืองหนาว ปลูกผลไม้นะครับ ซึ่งในทางข้อเท็จจริงทุกวันนี้มีการสร้างโกดังเล็กๆน้อยๆ พื้นที่ในการขนถ่ายสินค้าเหล่านี้นะครับ ถ้าห้ามไม่ให้มีการสร้างโรงงาน ถ้าตีความรวมถึงโกดังของชาวบ้านที่อยู่ตามชุมชนด้วยอย่างนี้ มันก็เท่ากับว่าจำกัดไม่ให้มีการทำอาหารกินกันแล้วนะครับ แล้วอีกประการหนึ่งที่สำคัญมากก็คือ กรณีการสร้างโฮมสเตย์ของชาวบ้านนะครับ ถ้าห้ามไม่ให้มีการประกอบกิจการโรงแรม ก็หมายความรวมถึงการห้ามไม่ให้ชาวบ้านเนี่ยทำโฮมสเตย์ ซึ่งตอนนี้นะครับมีการ ก่อนหน้านี้มีการตกลงร่วมกันระหว่างชาวบ้านและอุทยานในระดับพื้นที่ในการทำการท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำสวนดอกไม้การสร้าง ที่พักรองรับนักท่องเที่ยวจุดชมวิวต่างๆเหล่านี้นะครับถ้าห้ามเหล่านี้ก็หมายความว่าที่ของชาวบ้านที่เคยตกลงตกลงร่วมกับอุทยานในการทำการท่องเที่ยวทำที่พักในระดับพื้นที่เล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาต้องรื้อออกหมดใช่ไหม อันนี้เป็นปัญหาที่ตามมานะครับ สิ่งที่เป็นข้อเสนอแนะนะครับมีสองประการนะครับกรณีที่หนึ่งก็คือ กรณีนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ ชัดเจนแล้วนะครับว่าพรบอุทยาน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และพรบสิ่งแวดล้อมคุ้มครองสัตว์ป่าเนี่ยเนื้อหามีปัญหานะครับซึ่งจำเป็นต้องมีการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะครับซึ่งในรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวทางสสพิธีการนะครับได้มาพูดถึง แนวทาง ข้อเสนอในการแก้ไขปัญหากฎหมายฉบับนี้
กันทิติวุฒิกุลนะครับผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขตสามพรรคประชาชนก็ในนามของพรรคประชาชนนะครับก็จะขอเสนอให้ทุกพรรคการเมืองนะครับไม่ว่าทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและภาคประชาชนเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเสนอแก้ไขพระราชบัญญัติอุทยานและพระราชบัญญัติสงวนคุ้มครองสัตว์ป่า ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตประชาชนและการรับรองสิทธิแก่ประชาชนให้มากขึ้นนะครับโดยพรรคประชาชนจะขออาสาเป็นเวทีกลางในการรับฟังข้อเสนอจากทุกฝ่ายผ่านกลไกคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ได้ข้อคิดเห็นที่ทุกฝ่ายเห็นถูกต้องตรงกันเห็นฝ่ายยอมรับร่วมกันนะครับใช้กระบวนการของฝ่ายนิติบัญญัติในการแก้ไขปัญหาและทั้งนี้เองพรรคประชาชนก็กำลังเสนอร่างกฎหมายทั้งสองฉบับที่เกี่ยวข้องและจะทำการรณรงค์กับประชาชนทั่วประเทศที่ได้รับความเดือดร้อนในปัจจุบันนะครับ พรรคประชาชนในฐานะพรรคฝ่ายค้านที่จะทำงานติดตามปัญหาเรื่องนี้ก็จะถาทำงานเชิงรุกนะครับในฐานะที่พรรคประชาชนเองก็มีเป็นประธานคณะกรรมาธิการการที่ดินจะทำงานติดตามตรวจสอบรับเรื่องร้องเรียนจากผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศใช้พระราช ดังกล่าวนะครับขอแจ้งกับพี่น้องประชาชนที่อยู่อาศัยในที่ดินทำกินในป่าอนุรักษ์และภาคประชาชนนะครับว่าสามารถแจ้งเรื่องร้องเรียนมาได้ผ่านคณะทำงานของภาคประชาชนตามจังหวัดต่างๆคณะทำงานที่ดินด้านที่ดินของพรรคเพื่อติดตามตรวจสอบสัญญาที่รัฐบาลให้ไว้กับภาคประชาชนในการผ่านร่างพระราชกฤษฎีกาทั้งสองฉบับเมื่อวานนะครับ